ถ้าอยากดู Achi บ่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Achi จะพาเพื่อนๆไปป้อนอาหารปลาคราฟนะคะ
โอ้โหในอาหารปลาคราฟของชีคะโอ้เยอะแยะเลย โอเค เราอยู่กันที่บ้านปลาคราฟนะคะ วันนี้น้องที่จะพาทุกคนไปป้อนอาหารปลาอ่ะไปเลยค่อยๆลงลูก โอ้โห
เห็นมันจะจับ
ปลาคราฟเต็มเลย
อุ้ยตัวทองเต็มเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มีตัวสีเหลืองกับตัวสีทองเต็มเลยลูกค่อยๆค่ะ โอ้โห ค่อยๆต้องให้เขาเลยลูก
พี่พาไปตรงนู้นเหรอ กลัว ให้น้องสาวปลาตัวน้อยน้องสาว
ค่ะ
มันกินมือหนู
ไม่เป็นไรลูก
สวย
โอ้โห มาเต็มเลยอะลูก มาเต็มเลยค่ะ โอ้โห เต็มเลยค่ะ
มันเหมือนงูเลย ไม่ไกลหมดเลย
ให้โดนลงไปเลยค่ะ น้องชิลองเอามาเล่นให้มันเลย โห รออยู่ค่ะ น้องรอกินอาหารอยู่ ไปเลยค่ะ โอ้โห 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 มาเต็มเลย เยอะมากเลย เดี๋ยวแม่หนูถ่ายให้ดูนะคะ
ไม่มีตัวเล็กเลย
มีแต่ตัวใหญ่เหรอคะ ตัวนี้
ตัวเล็กต้องเกิดเลย
โอ้โห ลายสวยมาก โอ้ยอุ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 ้ยแย่งกัน
บางตัวขึ้นไปบนบกเลย โตขึ้นนะจับบนตัวได้นะ
ค่ะ คุณลุงเจ้าของบอกว่ามันชอบให้คนอุ้มใช่ไหมลูก ค่อยๆจับได้ อุ้มได้ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเขาจะเจ็บนะลูก พี่ปลานะเกือบ
มันจับมือหนู
<laughs> อยากให้หนูอุ้มไง ค่อยๆเอามือลูก ค่อยๆเอามือลงไปเลย
หนูกลัวหนูตกน้ำเท อาหารปลาให้หมดเลยนะคะ
โอเค โอ้โห โอ้โห พี่ปลามาเต็มเลย
ปลามากระโดด จะเอาไปทิ้งอีก ไม่มี บ๊ายบาย